คลิกไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊สโซปา ดอท คอม นะครับ เขียนไว้หน้าแรกเลยนะครับว่า change the way of image search เปลี่ยนโลกของการค้นหาภาพวิธีการนั้นไม่แตกต่างจากการใช้เทคนิค reverse image search นะครับ เพียงแต่ว่าเว็บไซต์นี้แตกต่างแล้วก็น่าใช้งานกว่าตรงที่การวาดภาพสเก็ตเพื่อนำไปค้นหาได้ด้วยนะครับ คลิกที่ draw เพื่อเริ่มต้นวาดภาพหลายคนมาถึงตรงนี้อาจจะติดขัดเพราะว่าไม่ได้ดาวน์โหลด Flash Player แต่ถ้าติดตั้งแล้วก็จะใช้งานได้ตามปกติ เมื่อวาดภาพด้วยเครื่องมือต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่อัปโหลดเพื่อเริ่มต้นค้นหาได้เลยนะครับ สังเกตที่ผลลัพธ์นะครับว่า Gazzopa นี้ไม่ได้ใช้เพื่อการค้นหาภาพเหมือนกับที่อื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นการค้นหาภาพที่คล้ายๆกัน จึงน่าจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะหาภาพที่แปลกใหม่กว่าเดิม จากรูปทรงที่คล้ายๆกันนั่นเองนะครับ นอกจากการค้นหาภาพทั่วไปแล้วเว็บไซต์ยังค้นหาภาพข่าวหรือภาพวิดีโอได้จากการวาดภาพได้อีกด้วยนะครับ ฟีเจอร์น่าสนใจแบบนี้ต้องลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับที่ แก๊สโซปา ดอท คอม น่าจะช่วยให้ได้ภาพที่น่าสนใจแปลกใหม่แหวกแนวมากกว่าเดิมครับ